น้ำมันบางเลยพี่น้องเลยน้ำมันบางเลย
เติมน้ำมันยัง
อันนี้ก็ ที่แมปเปอร์เด้อตารัวๆเลย น้ำมันกับอีแปดอาร์เลยครับเดินกระแทกเดินหัวครับ
บ่ รถอีหยังเนี่ยมันแม่นรถอยู่บ่
แม่นแล้วเนาะท่อดัง
เฮ็ดหยังคักแน่แต่เสียงดังเลยป๊าด
ท่อลั่นว่ามีป่ายไหมรุ่นเก่าเด้นี่
อิหยังทอล่ะ
ท่อลั่นป่ายมันเด้นี่อยู่จัง
ไหนนี่
เออเอาปุ๊บปุ๊บหัวมันได้นี่
บ่ บ่ เฮ็ดหยังเอาเฮ็ดไว้เฮ็ดหยังแนวนี้
มันดัง
บ่
จังแรง
แต่งให้หยังรถแต่งเฮ็ดหยังถามแหน่
รถสิ่งเนาะรถสิ่งเนาะ รถแข็งเนาะได้นี่
โอ
เห็นลูกเห็นยังมาได้นี่แคมทองได้
้ เอาล้อมันคือสั่นๆเข้าไปทางในแนวนี้
อาร์มหยุ่นด้วยครับอาร์มหยุ่นนี่อาร์มหยุ่นบำรุงดอกไว้ ดอกกันนิดหน่อย
บ่ ตำรวจสิบ่จับบ่บัด
โว้ยสิยังบอกกันนี่แล้วครับ
<laughs> บ่ ให้ให้เงินไปแต่งรถ
ห่วยเก็บเองตัว
ฮะ เก็บมาแต่ไสไผเฮ็ดเหี้ย
โอ้ยคนเดียวเนี่ยเต็มเลยแถวนี้ได้เท่าละพันเลย นี่นี่มองตาตีเห็นอยู่
เบิ่งเด็กน้อยบ้านข่อยขี้คุยบ่ ใช่
นี่นี่มองตาตีนี่นี่
เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดให้เบิ่งเบิ่ง
นี่
บ่ เครื่องนี่เฮ็ดหยังบ่เครื่องนี่
แคมทอสเตอร์
แคมทอสเตอร์ บ่
สิบสามยี่สิบสี่สเตอร์หน้าสเตอร์หลังสเตอร์หน้าสิบสามสเตอร์หลังยี่สิบสี่
อิหยัง สัดส่วนบ่ บ่
ตัดแปดร้อยเมตร
โอ้ แต่งเบิดหลายปานใดนี่
โอ้ยเบิดหลายแล้วเป็นหมื่นเลยนี่
บ่
เฮ็ดมาหลายอย่างแห่งเลยนี่
บ่ใส่บอกมาเบิ่งทอจักบาท
อามหยุด
ทอจักบาท
พอสองพันเลยนี่
ก็อีหยังสิสองพันทองห้างนี่นะ
พอแข็งอยู่แล้วอู้พออะไรอู้
เสือกมัดเสือกมัด
โอ้ หน่วยกลุ่มมันแข็งแรงเลยเขาต้องใส่หน่วยกลุ่มก็ กระแจเฮา
<laughs> ปะเจครับ
บอกกับ กิจเลสซิ่งโปรนะครับ
บ่จักบาทจักบาท
ยุคเดินนี้ครับ แปดร้อยแปดสิบบาทเด้อครับ
แปดร้อยแปดสิบบาท
แค่นี้ละอู้หูมีหอดแมทนี่
โอ้ มันมันรถห่าง
เบิ่งไหวเด้อ ตรงเทงตอนละอ้อหูจักอยู่บ่นี่ เท่ากับเท่าเบ้าบ่ถึงสองโล
จักบาทเอาดุมคือเป็นแนวนั้น
เอา
ดุมคือเป็นงูของสัตว์
อันนี้ ดุมสเตอร์อันนี้ดุมหย่อ
บ่จักบาทอะดุมเนี่ยนี่
โอ้ยเป็นพันหาพันแปดแล้ว
บ่ เดี๋ยวเงินมาแต่ไสมาซื้อ
นี่เก็บน้ำมูนี่ละพันหนึ่ง
เป็นหยังคือบ่เฮ็ดให้มันดีๆรถคือเฮ็ดห่างแท้
นี่ละ นี่เด้อนี่ก็ตี เออ พักเถากับพักเถาเด้อ แฮนกับแฮนมีเนียมตัดออก
อ๋อ
ย่นครับแฮนย่นหูจักอยู่บ่
เฮ็ดเพื่อหยังถามนี่
ไอ้เพื่อแข่งไงครับแพ้
แข่งอยู่ไส
แพ้ก็แพ้ครับชนะก็ชนะครับเออซีเรียส
แข่งอยู่ไสไผขับขับเป็นอยู่บ่
โอ้ระดับผมแล้วครับ
สภาพโอ้ยวัยรุ่นบ้านครับ
สับยกอะไม่อยากจะโม้
รถดีๆลักรถแม่มาเฮ็ดไปตัวถีบตัวเดียนหมุนอุ้ยปุ้ยเบิ่งมันตัดแฮนแฮนข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งยาว
นี่ละมันจึงแจ๋ว
เป็นได
นี่แค่นี้แหละ
เต็มระบบบ่แนวนี้
โอ้เต็มระบบ นี่สมัยเห็นหาสามแล้วก็ร้อยห้าสิบจีพุ่นแล้ว
โอ้
อันนี้แก้มทองก็ร้อย สี่สิบร้อยสี่สิบเก้านี่ละ
เออ
ไฟหนาก็มีได้ถอดออกไม่เย็บไม่ก็มีนี่
ถอดออกเฮ็ดหยัง
แคม เอ็ม ดับเบิลยู เอ็น นี่ช่างตู
รถ ถอดออกเฮ็ดหยังเริ่มใหม่
นี่ละไล่เบ้า รถไล่เบ้าร้อยยี่สิบห้าโลโอ้ร้อยสิบห้าโลแม่
หือ อือ
สั่งอยู่หน้าเซเว่นเลยร้อยสิบห้าโลซับโยงแบบโอ้ใส่เกียร์ซื้อก็ดีขึ้นแล้วครับ
บ่ บ่ พร้อมแข่งบ่คะนี่
พร้อมครับเจอได้ครับ
บ่ บ่ถ้าเขาอยากแข่งนำเฮ็ดจั่งใดนี่
มาดูครับอยากติดครูคือกัน
โอ
แคมท้อเจอได้ครับ
บ่ รถเฮ็ดหยังแหน่เกาะ บอกเขาเบิ่งเขาอยากแข่งนำให้เขาเอารถมาให้รถแบบใดมา
อู้มาดูครับแคมทอสเตอร์นี่ฟ้ากับฟ้าเดิมหลังเดิมเด้อ ทอทอใส่ทอยังก็ได้
แข่งหลายปานใด
ใส่ยังก็ได้แต่ต้องเป็นแคมทอเด้อครับ
สิแข่งจักหมื่น
หลายมือดอกหาหกพันนี่แหละครับ
บ่
เจอได้ครับเจอได้
อยู่ไสอยู่ไสเขาอยากคันเขาอยากแข่งนำสิอยู่ไส
อยู่เออ หมากแนงนะครับอำเภอหนองกุลครับ
จังหวัดหยัง
เจอได้ครับ
จังหวัดหยัง
จังหวัดยังผมไม่รู้ครับผมมาอยู่หนองสนอเลยเลยครับ
เด็กน้อยขี้คุยครับ โอ้
อู้คันนี้แต่งเบิดลายมือเลยได้นี่ ซื้ออันนั้นมาหาพันก็เปลี่ยนใหม่อู้เบิดลายมันยังบอกก็
บ่
บอกก็บุ๊บเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเอาสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วอั่นฝากเบิ่งผู้ใดคันเขาอยากแข่งนำนี่เขาเฮ็ดจั่งใดให้เขาติดต่อมาทางใดสิแข่งจักบาท
แต่ง ติดต่อมาทางเสียเบียร์นะครับเฟซซื้อบังเบียร์นะครับโทรทักมาเลยนะครับอยากติดคุย
<laughs>
เดี๋ยวมาเบิ่งฟังเสียงกันเลยนะครับ
เดี๋ยวสิส
มามาตากล้องมาฟัง
เอาสตาร์ทให้ฟังเสียงหมอเบิ่ง
นี่นะครับระบบไฟของ
รถกากากหรือมาถ่าเขาแข่ง
โอ้มาเลยครับก็คืออยากอยู่ช่างไก่ไทยบ้านโนน
แน่
เดี๋ยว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 
ขี่ได้ปะเนาะ
ตีแล้วตีแล้ว
เอ้ยฟังเสียงเบิ้ง
น้ำมันบางเลยพี่น้องเลยน้ำมันบางเลย
เติมน้ำมันยัง
อันนี้ก็ ตีแมปเตอร์เด้อตามรัวๆเลย น้ำมันกับอีแปดอาร์เลยครับเดินกระแทกเดินหัวครับ
บอก
และชาวบ้านสีดาครับ เดินกระแทกครับไปกันเลยไปทุกคน